สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว ด้านจนเกินทน โทษชาวบ้าน จนเข้าข้อเรื้อรังไปแล้ว เป็นอาการเข้าข้อที่เรื้อรังเป็นอันมาก แทนที่จะมุ่งแถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แรงงานพม่า ตีมหาชัยแตก และลามกันไปถึง ยี่สิบ กว่าจังหวัดในตอนนี้แล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังวกเข้าหาประชาชน เปิดสงครามปาก มีสักวันไหมที่นายกประยุทธ์จะไม่ฉกพุ่ง กระหน่ำในการเข้าใส่ประชาชน แทนที่จะเน้นข้อมูล เพื่อป้องกันและการรับมือโควิด ที่มียอดทะยานขึ้นอย่างแรงและรวดเร็ว เสียเวลาไปกับน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเรงที่เอาความผิดมาลงที่คนไทยให้ได้ ไม่ต้องไปถามหรอก ทุกคนเป็นคนไทยหรือเปล่า เขาเป็นคนไทยทั้งแท่ง ส่วนนายกประยุทธ์เป็นคนไทยที่มีความผิดชอบจริงนะ กระสุนด้านที่จะโทษทักษิณยิ่งลักษณ์จึงผลักภาระมาโทษประชาชน เก่งจริงนะฮะ ประชาชนมาก่อน ราษฎรมาเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เขามีนายกรัฐมนตรีที่มีหัวใจเป็นของชาวบ้าน โควิด สิบเก้า สามชาติ ทุ่มงบซื้อวัคซีนมาฉีด เพื่อป้องกันโควิด ไม่ให้ระบาดลามไปถึง ขณะที่รัฐบาลไทย ภายใต้นายกประยุทธ์จันทร์โอชา ดูเหมือนจะเป็นญาติของชูชก ขอเงินบริจาคจากคนไทย ห้าร้อย บาท หนึ่งล้าน เพื่อนำมาซื้อวัคซีน กลไกรัฐดูเหมือนว่าจะเป็นมือเปในเรื่องต่างๆได้หมด แต่สิ่งใดที่เป็นความปลอดภัยทำให้ประชาชน มีชีวิตที่ดีขึ้น ทำไมจะต้องบริจาคกันเสียทุกที นี่จะเตรียมกู้อีก สองจุดแปด ล้านล้านบาท เพื่อนำมาใช้ กู้กันยันตายหรือไร ถ้าดีแต่กู้ ลาออกไปมุดรูอยู่ดีกว่าไหม ในขณะที่ล่าสุด วิโรจน์จวกรัฐบาลละหลวมทำโควิดระบาด ฉะนายกให้รับผิดชอบร่วมกัน แต่ไม่เคยโทษตัวเอง โดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้อภิปรายว่าการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า มาจากความละหลวมและละเลย การลักลอบเข้าประเทศตามชายแดน ผ่านช่องทางทางธรรมชาติ หรือช่องทางปกติที่ต้องเสียเงินที่ตนมองว่าเป็นฝุ่นใต้พรม เพราะการลักลอบแรงงานข้ามชาติเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายมีบุคคลที่เกี่ยวข้องและลี้ภัยไปที่ประเทศออสเตรเลีย นอกจากนั้นปัญหาดังกล่าวประชาชนยังสงสัยว่ามีเจ้าหน้าที่รับเงินสินบนราคาระหว่าง หกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทโดยเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุครั้งแรกว่าไม่มีแต่ภายหลังยอมรับว่าอาจจะมีข้าราชการเกี่ยวข้องดังนั้นควรจะตั้งกรรมการ สอบสวนอย่างจริงจังและใช้โอกาสเพื่อแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ปัญหาการระบาดส่วนหนึ่งมาจากทัศนคติของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ระบุว่าโควิด สิบเก้า เป็นโรคกระจอกจากที่ผมเคยเรียนว่าหนูเป็นพาหะกาฬโรคแต่ปัจจุบันหนูเป็นพาหะของโควิด สิบเก้า หากรัฐบาลคุมไม่ดีการระบาดไปทั่วประเทศต้องเจอปัญหาเศรษฐกิจอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่านอกจากนั้นการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้างและมีสถานะเป็นแรงงานผิดกฎหมายตามที่พลเอกประยุทธ์ระบุว่า วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจะกวาดล้างทำให้แรงงานผิดกฎหมายถูกลอยแพ เกิดกรณีทิ้งแรงงานในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกลายเป็น super spreader เกิดขึ้นรอบๆซึ่งตนมองว่าการแพร่เชื้อเกิดจากปากของพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลใช้พรกฉุกเฉินมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี หกสาม แต่ไม่มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมเพื่อป้องกันการระบาดสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือสถานกักกันโรคระดับจังหวัดต้องทำให้ทันสถานการณ์และสนับสนุนงบประมาณที่ใช้กักกันและรัฐต้องอุดหนุนบางส่วนเพื่อให้แรงงานเข้าประเทศอย่างถูกกฎหมาย วางระบบกักกันให้ถูกต้องผมเสนอให้พลเอกประยุทธ์ปรับทัศนคติตัวเองเพราะไม่เคยโทษตนเองล่าสุดไปซักผู้ว่าสมุทรสาครว่าแรงงานมาจากไหนทางที่ควรจะถามผบ.ทบ.ที่สำคัญ พลเอกประยุทธ์ไม่เคยเรียนรู้ปัญหาบอกให้ประชาชนรับผิดชอบร่วมกันแต่ต้องถามกลับว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์เคยรับผิดชอบอะไรหรือยังนายวิโรจน์กล่าว งานนี้รัฐบาลบิ๊กตู่เข่าทรุดแน่ฝ่ายค้านล็อกดาวน์ประยุทธ์โควิดระบาดใหม่ แพร่เชื้ออภิปรายไม่ไว้วางใจ สำหรับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะผลิตคำเลี่ยงบาลีว่าเป็นระลอกสองหรือระบาดใหม่แต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างทั้งทางเศรษฐกิจและทางการเมือง ทางเศรษฐกิจสมุทรสาครมีผู้ติดเชื้ออย่างไม่เป็นทางการทะลุ แปดร้อย รายต้องล็อกดาวน์ปิดเมือง สิบสี่ วันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาดเช่นตลาดกลางกรุงหอพักศรีเมืองสะพานปลา การล็อกดาวน์สมุทรสาครจะกลายเป็นสาครโมเดล ทำให้การจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ในหลายๆพื้นที่เศรษฐกิจธุรกิจใจกลางเมืองต้องเว้นวรรคเหมือนเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ต้องล้มเลิกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้กำลังกำหนดมาตรการปีใหม่แบบ New Normal เพื่อใช้เป็นคู่มือในการจัดงานปีใหม่ให้เป็นมาตรฐานกลางของแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดกลุ่มเสี่ยงที่แบ่งพื้นที่ไข่แดง ไข่ขาวเปลือกไข่ นำร่องโดยกรุงเทพมหานครหรือกทมที่ขอความร่วมมือส่วนราชการเอกชนงดการจัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์ปีใหม่ต้องสูญเสียเม็ดเงินที่จะสะพัดในช่วงปีใหม่ราวๆแสนล้าน ขณะที่มหกรรมมอบของขวัญปีใหม่ของแต่ละกระทรวงต้องหยุดชะงักจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติอาทิกระทรวงอุตสาหกรรมเลื่อนการจัดงานเอาท์เล็ตของขวัญเพื่อประชาชนมหกรรมสินค้าโรงงาน ไม่นับรวมห้างร้านหน่วยงานราชการที่ต้องปิดตัวชั่วคราวเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาครและกรุงเทพชานเมืองอาทิพระรามสอง แสมดำ หนองแขม ต้องชัตดาวน์ความเสียหายทางการเมืองวาทกรรมไม่ประมาท การ์ดอย่าตก และแอปพลิเคชันไทยชนะถูกนำมาปัดฝุ่นอีกครั้งกลายเป็นวัวหายล้อมคอก ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลยังคงลุ้นเลือกตั้งท้องถิ่นกันตัวโก่งว่าบ้านใหญ่ นอมินีพรรคใหญ่ ใครจะเข้าวิน ดื่มด่ำกันจนสำลักความสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีการโยนความผิดกันไปกันมาเพื่อควานหาจำเลยและคนรับผิดชอบที่ปล่อยให้เกิดการระบาดใหม่ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมไม่ว่าการเดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวหรือหลู่รัวมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางอย่างน้อยข้อกังขาสาเหตุของการระบาดรอบใหม่กำลังจะกลายเป็นการเพิ่มประเด็น หนี้วิบากกรรมใหม่ไม่พ้นให้พรรคฝ่ายค้านหยิบยกมาเปิดแผลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนกุมภาพันธ์ถึงปีใหม่นับรวมปมปัญหาเดิมที่พรรคฝ่ายค้านเตรียมเขียงรับมีดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทั้งเรื่องการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเครื่องมือเล่นงานทางการเมืองฝ่ายตรงข้ามรวมถึงข้อกล่าวหาเรื่องสีเทาๆการทุจริตโครงการต่างๆและสถิติเรื่องร้องเรียนที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ออกมาเปิดโปงว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทั้งในยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ถึงยุคเลือกตั้งมีการโกงมากที่สุด โดยในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการรับเรื่องกล่าวหาการทุจริตจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบสอง เรื่อง วงเงินงบประมาณของโครงการภาครัฐจากคำกล่าวหารวม สองแส สนสามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้า ล้านบาท จำแนกเป็นประเภทคำกล่าวหาที่สำนักงานปปช.รับไว้ดำเนินการเอง เฉพาะเรื่องที่ร้ายแรง หรือเกี่ยวข้องกับผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงตามที่บัญญัติในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เรื่อง มียอดวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท พบว่าเป็นการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างมากที่สุด สองแสนเจ็ดพันหกสิบ ล้านบาท รองลงไปเป็นเรื่องของการดำเนินการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ วงเงิน สองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.กล่าว แม้เกมในสภาจำนวนเสียงจำนวนมือพรรครัฐบาลจะยกโหวตร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มิหนำซ้ำทุกองคาพยพที่เกี่ยวเนื่อง หนุนนำรัฐบาลยังแข็งโป๊ก ทว่าความศรัทธาต่อตัวรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทั้งเรื่องประสิทธิภาพในการบริหารจัดการประเทศและธรรมาภิบาลของรัฐบาลจะกลายเป็นสนิมสร้อย กัดกินเรือเหล็กที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่เต็มลำเรือ ปัญหาทั้งหมดที่กำลังซุกอยู่ใต้พรมเชิงบันไดทำเนียบรัฐบาล และมาจากนักการเมืองถึงข้าราชการถึงนักธุรกิจ เป็นวงจรอุบาท เมื่อไม่มีคนรับผิดชอบเช่นปรับ รัฐมนตรีเกียร์ว่าง และข้าราชการขี้ช่อ มิฉะนั้นปมโควิดระบาดระลอกสองจะเป็นทุ่นระเบิด ทุ่มใส่เรือรัตนาวาพลเอกประยุทธ์ให้อับปาง ดำดิ่งลงกลางมหาสมุทรแห่งศรัทธา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ